สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องของเราจะมาพูดถึงข่าวคราวแวดวงบันเทิงเกาหลีนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะก็จะมาพูดถึงความน่ารักของน้องชิกิต้าแล้วก็พี่ลิซ่านะคะ ที่เรียกได้ว่าสองคนนี้เป็น ความน่ารักความสดใสแล้วก็ตัวตึงของวงเลยอีกคนนึงเลยนะคะ อย่างเช่น วันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดถึง น้องชิกิต้ากับพี่ลิซ่าที่ทุกคนบอกว่าอุ๊ยเหมือนแฝดเลยนะคะ ก็คือท่าการเรียกแท็กซี่นะคะ ที่เรียกได้เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยค่ะ ซึ่งทั้งสองคนเนี้ยก็เอาเอกลักษณ์นี้เนี่ยนะคะ ไปพูดถึงในรายการนะคะ รายการหนึ่ง ซึ่ง เรียกได้ว่า น้องชิกิต้าเนี่ยพอ พูดกับพี่อาสานะคะ ว่าแบบเธอเนี่ยจำได้ว่าการ เรียกแท็กซี่เนี่ยนะคะ มันเหมือนกับการ hitchhiking ค่ะ ก็คือการโบกรถเหมือนกับว่าอารมณ์แบบเราจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่แบบว่าต้อง hitchhiking ก็คือมันจะมีท่านะคะ ที่แบบกำมือแล้วก็ชูนิ้วโป้งขึ้นมา แล้วก็ ขอให้ รถเนี่ยหยุดจอดนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยโดยสารไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ แต่คราวเนี้ยน้องชิกิต้าค่ะนะคะ ก็บอกว่าที่บ้านประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกแท็กซี่กันแบบโดยการใช้มือโบกโบกโบกนะอะไรแบบนี้นะคะทำให้คนเข้าไปคอมเมนต์ถล่มทลายว่าแบบโอ้โห น้องเนี่ยเหมือนพี่ลิซ่าเลยนะคะ ซึ่งพี่ลิซ่าเนี่ยก็เคยสร้างตำนานการโบกรถแท็กซี่ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าเป็น taxi dance นะคะ <laughs> ก็คือการที่แบบว่าโบกไปเต้นไปนะคะ กลายเป็นแบบ taxi dance ที่น่ารักสุดๆไปเลยนะคะ ในรายการนั้นค่ะ แล้วคนเนี่ยก็เอามาพูดถึงกันนะคะว่าน้องชิกิต้าเนี่ยมีอารมณ์ขันเหมือนกับพี่ลิซ่าเลยนะคะ แล้วก็ ความน่ารักของพวกเธอเนี่ยนะคะ มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ แล้วน้องชิกิต้าเนี่ยก็ยังเคยบอกไว้นะคะว่าพี่ลิซ่าเนี่ยเป็นไอดอลของเธอนะคะ ที่เธอมาประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเธอก็มีแบบอย่างที่ดีนะคะ แบบพี่ลิซ่าที่เรียกได้ว่าครองใจนะคะ แฟนคลับทั่วโลกเลยด้วยความที่เธอนะคะ น่ารักขบขันนะคะ แล้วก็อัธยาศัยดีมากเลยนะคะลิซ่าไม่เคยทำอะไรที่แบบว่า ให้แฟนคลับเนี่ยนะคะได้กล่าวถึงในทางที่ไม่ดีนะคะ น้องชิกิต้าก็ตามรอยพี่สาวของตัวเองมาเช่นเดียวกันค่ะนะคะ แล้วก็ ตำนานบทใหม่ก็เกิดขึ้นนะคะ ก็คือการโบกมือเรียกแท็กซี่ของสาวไทยทั้งสองคนเนี่ยนะคะ กลายเป็นการสร้างตำนานแห่งประเทศไทยค่ะ ก็คือ มีหลายๆคอมเมนต์นะคะ เข้ามาคอมเมนต์แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบว่า อย่างเช่นบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหตัวตึงแห่งประเทศไทยส่งเข้าประกวดนะคะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคนทั่วโลกก็น่าจะรู้แล้วว่าการเรียกแท็กซี่แบบคนไทยเนี่ยเรียกแบบนี้นะคะแล้วก็แบบต้องโบกมือนะคะแล้วก็ยังมีแท็กซี่ dance จากพี่ลิซ่าคนสวยด้วยนะคะ คือมันกลายเป็นการเรียกรถแท็กซี่ที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะคะบางคนก็บอกไว้ บางคนก็บอกว่าสองพี่น้องนี้ช่างมีอารมณ์ขบขันเหลือเกินนะคะ บางคนก็เข้ามาบอกว่าสองคนนี้นะคะเป็นไอดอลที่น่ารักที่สุดเลยอะไรประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะเป็นคอมเมนต์นะคะที่น่ารักจาก แฟนคลับนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะหลังจากที่ได้เห็นน้องชิกิต้า กับพี่อาสาพูดถึงการทำนะคะ การโบกมือเรียกรถค่ะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นความน่ารักความสดใสของน้องชิกิต้านะคะซึ่งแฟนคลับเนี่ยทำให้แฟนคลับหลายๆคนนึกถึงพี่ลิซ่านั่นเองค่ะนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอ จบข่าวคราวบันเทิงนะคะไปเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะถ้ามีข่าวคราวอะไรอัปเดตอีกเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะอย่าลืมไปติดตามนะคะผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสองสาวตัวตึงตัวแทนนะคะความสดใสความน่ารักความเก่งของประเทศไทยทั้งชิกิต้าแล้วก็ลิซ่านะคะสำหรับวันนี้ช่องของเราต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ